สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอ ซี ทุกท่านครับ พอดีผมไม่สบายนะครับ ก็เลยหยุดทำคลิปไปสองอาทิตย์เลยนะครับ ไม่ได้ทำคลิปเลยก็เลยวันนี้ก็เลย มา ทำคลิป สนุกๆนะครับ เออจะมาพาเพื่อนๆมาตกปลากันนะครับ มาตกปลากันแบบบ้านๆนะครับ ใช้เหยื่อ แบบธรรมชาตินะครับ ก็มาขุดไส้เดือนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปตกปลานะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปหาไอ้ ลูกไม้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมได้ไป ตกแล้วแต่ว่าได้มาตัวหนึ่งครับ แต่พอดีผม ใช้กล้องมันไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยถ่ายภาพได้ไม่ค่อยดี เดี๋ยวผมจะเอา เอ คลิปมาให้ดูนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็มาขุดไส้เดือนกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะพาไปตกปลานะครับ ไส้เดือนตัวใหญ่ๆเท่านั้นเลยนะครับ ก็นานแล้วนะครับ ไม่ได้ไปตกปลา <laughs> ก็ ลองไปตกดูนะครับ ก็พอได้กินอยู่นะครับ มีแต่ไส้เดือนตัวใหญ่ๆเท่านั้นเลยนะครับ หยุดไปสองอาทิตย์เต็มๆเลยนะครับ ไม่ได้มาทำคลิปเลย ก็ไม่สบายนะครับ อันนี้ก็ ก็ยังชั่วขึ้นนะครับ แต่ก็ยังไม่มีแรงเท่าไหร่ แต่ก็ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปตกปลา คลายเครียดกันหน่อยนะครับ พอดีเมื่อวานไปอุปกรณ์ก็ไม่ไม่ค่อยจะ เออ ครบแล้วก็มันไม่ค่อยจะได้คุณภาพเท่าไหร่นะครับ <laughs> วันนี้ก็เตรียมพร้อมหน่อย วันนี้ก็ทำมาอย่างดีแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเอ ไม้ตีลูกขนไก่นะครับ พอมันใช้ไม่ได้แล้วเราก็มาดัดแปลงเป็น ไอตัว ตัดปลาเลยนะครับ มันเบาดีครับ มีรูพร้อมด้วย พอดีเมื่อวานไม่ได้ทำก็เอาถุงปุ๋ยใบนี้แหละครับ เอาไป เออ มัดใส่เอาไปตักแล้วก็โอ้โห ได้แต่น้ำครับ <laughs> ยกไม่ไหวเลย ครับแล้วนี่เราก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บเอลูกไม้ก่อนนะครับ จาก ที่เมื่อวานผมใช้ ลูกไม้นี่แหละครับ ที่ ตกได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็ประมาณ สี่ห้า โลได้ครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเรียกว่าลูกอะไร พอดีเห็นแล้วก็ โยนลงไปในน้ำแล้วก็ ปลามันออกมากินนะครับ ก็เลย ลองเอามา ตกดูก็ได้ผลดีครับ เมื่อ เมื่อวานได้ไปตัวหนึ่งตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ อันนี้ครับเป็นคลิปที่เมื่อวานผม มาตกนะครับ พอดีใช้กล้องที่เพิ่งจะซื้อมาจาก Lazada นะครับ เห็นเขาโฆษณาอยู่ก็เลยลองซื้อมาใช้ดู ก็ ภาพก็ไม่ค่อยจะดีนะครับ มัน ซื้อมา ราคา พันสามร้อย นะครับ เห็นเขาโฆษณาก็ดูเหมือนจะดีแต่เราเอามาใช้แล้วมันก็ไม่ค่อยดีนะครับ นี่เป็นคลิปที่เมื่อวานผมมาตกปลานะครับ พอดีช่องมันแคบนะครับ มัน โยนลำบากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไอ เราก็ไม่ใช่มืออาชีพด้วยนะครับ ไม่ใช่ <laughs> นักตกปลามืออาชีพก็ มาเป็นมือสมัครเล่นนะครับ เพิ่งจะ มา เมื่อวานเป็นวันแรกเลยนะครับ ก็ใช้เบ็ดฝรั่งยังไม่เป็นเลยนะครับ ก็ ยังติดติดขัดขัดอยู่นะครับ พอดีมีช่องข้างๆอยู่ ตรง นี้ด้วยผมก็เลย ลองไป ตกไอ้ช่องข้างๆนี้แต่พอดีไม่ได้ย้ายกล้องนะครับ แต่ก็ ช่องข้างๆนี้มันจะลงไปในน้ำไม่ได้นะครับ เพราะมันจะมี พวกกิ่งไม้แล้วก็ ไอ้พวกเถาวัลย์อะไรพวกนี้มันเยอะนะครับ อันนี้ติดแล้วนะครับ เนี่ยจะเห็นอยู่ในน้ำนะครับ จะเห็นอยู่ว่าปลามันกำลัง สู้เบ็ดอยู่นะครับ ใช้ลูกไม้นี่แหละครับ เป็นเหยื่อ ตกกันแบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยวก็จะวิ่งมาช่องนี้มาเอาปลานะครับ เพราะว่าช่องทางนู้นมันลงไป ในน้ำไม่ได้นะครับ เป็นปลาตะเพียนนะครับ นี่ครับมันวิ่งมาแล้วนะครับ <laughs> เอาตัวตักที่ใช้ ถุงปุ๋ย ทำเนี่ยพอดี ไม่ได้คิดว่ามันไม่มีรูระบายน้ำไม่ได้ผมเอาไปตักแล้วก็โหได้แต่น้ำครับ ปลาไม่ยอมเข้าไปข้างในเพราะมัน น้ำมันดันปลา ลอยออกมานะครับ ตักยังไงก็ไม่เข้านะครับ <laughs> ต้องใช้มือช่วยผลักเข้าไปนะครับ มันเข้าไปได้ก็ยกไม่ไหวนะครับ น้ำมันเยอะ ต้องรีดน้ำออกก่อนนะครับ ถึงจะยกมาได้ พอดีมัน รีบมันก็เลยไม่ได้คิดนะครับ ว่าเออมันไม่มีรูไว้ว่าเวลาเรา เอาไป ตักในน้ำนี่มันก็จะไม่ระบายน้ำ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับ ก็หลายโลอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เอาเจ้าตัวตักนี่ไปทำใหม่นะครับ ทำเป็นตะข่ายแล้วแต่ก็ ไม่รู้ว่าจะหมันหรือเปล่านะครับ วันนี้จะได้ ตักหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะครับ อันนี้เราก็กลับมาชม คลิปของวันนี้ต่อนะครับ แล้วก็จะลองเอาลูกไม้ ตกก่อนนะครับว่าจะหมานหรือเปล่านะครับ มันจะเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ พอดีมือหนึ่งนี่ถือกล้องอยู่นะครับก็เลยใช้มือเดียว อันนี้ก็ตั้งกล้องได้แล้วนะครับ วันนี้ใช้กล้องมือถือนะครับไอ้เมื่อวานผมใช้กล้องไอ้ เจ้าตัวนั้นโน แทที่เขาโฆษณาก็ ลองเอามาใช้ดูแต่มันไม่ค่อยดีนะครับ ก็จะลองใช้ลูกไม้ก่อนนะครับว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ จะใช้เป็นลูกลอยนะครับเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันจะมีเอข้างล่างมันจะมีกิ่งไม้เยอะนะครับถ้าเราปล่อยลงไปเนี่ยมันจะติดแล้วมันจะดึง ยากนะครับ เพราะว่าเมื่อวาน เอ ติดหลายครั้ง ขาดเลยนะครับดึง วันนี้ก็เลยใช้เป็น เอทุ่มลูกลอยนี่นะครับ ก็ลองมาลุ้นกันดูนะครับว่าจะหมานหรือเปล่านะครับ มาคลายเครียดกันนะครับ เพราะว่าหยุดไปสองอาทิตย์เลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังใช้ลูกไม้อยู่นะครับ แต่ก็ ยังไม่มีปลามากินเลยนะครับ ยังไม่มีอาการเลยนะครับ เงียบนะครับวันนี้ ยังไม่มีมาตอบเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองมาเปลี่ยนเหยื่อดูนะครับ จะลองใช้เป็นไส้เดือนดูบ้างนะครับ ได้แล้วนะครับไส้เดือน ใช้เป็นตัวเลยนะครับ เกี่ยวกันแบบเป็นตัวยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าปลานี้ส่วนมากจะเป็นปลาตัวใหญ่นะครับ ดูเหมือนปลาจะกินแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะครับ แรงเหมือนกันนะครับ วิ่งน่าดูเหมือนกัน ปลามันวิ่งลงไปข้างล่างแล้วนะครับ ข้างล่างนี้มันจะมีพวกกิ่งไม้อยู่ในน้ำเยอะนะครับ น่ากลัวจะวิ่งไปติดกิ่งไม้ข้างล่างแล้วนะครับ คงจะต้องได้ลงน้ำแล้วนะครับ ดึงไม่มาแล้วนะครับ ต้องลงไปดูนะครับ ดึงไม่มาแล้วนะครับ ต้องลงไปดูนะครับว่าปลายังอยู่เปล่านะครับ เพราะว่าข้างล่างนี้กิ่งไม้เยอะมากเลยนะครับ ไปติดกิ่งไม้อยู่ข้างล่างนะครับ แกะได้แล้วนะครับ เอามาแล้ว ตัวก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ มันใหญ่สู้ตัวเมื่อวานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูใกล้ๆนะครับ เหมือนปลานิลเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะใช่เปล่าเพราะมันจะมี เส้นยาวๆที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรที่มันอยู่ข้างล่างนะมันสองเส้นยาวๆเหมือนกับในประกาศหรือว่าปลาสลิดนั้น เพราะว่าปกติถ้าเป็นปลานิลก็จะไม่มีนะครับ ครับและคลิปนี้ก็คงต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ